โรงเรียนบ้านหนองร้าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่สิบ ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ หนึ่งงาน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ครู สิบเอ็ด คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายจิรพัฒน์เทียมศักดิ์ เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมประชาธิปไตย อัตลักษณ์จิตอาสา การดำเนินกิจกรรมสภานักเรียน โรงเรียนบ้านหนองร้าน กิจกรรมสภานักเรียน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริม และปลูกฝังจิตสำนึกที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้นักเรียนรู้บทบาทหน้าที่ ความเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย รวมทั้งหลักธรรมาภิบาล การมีจิตอาสาพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียน โดยอาศัยความร่วมมือทุกภาคีเครือข่าย ซึ่งสภานักเรียนสามารถขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าวได้เป็นอย่างดี มีโครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นหลักในการดำเนินงานของคณะกรรมการสภานักเรียนและครูที่ปรึกษา มีการวางแผนงาน อบรม ประชุม ทุกสัปดาห์ ในอาคารสภานักเรียนอย่างเป็นเอกเทศ โดยได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานจากสภารุ่นพี่ ประเมินผลและรายงานผลอย่างสม่ำเสมอ ที่มาของสภานักเรียน ในเดือนมีนาคมของทุกปี กำหนดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน ทั้งนี้เพื่อให้คณะกรรมการชุดใหม่ได้ฝึกประสบการณ์ และพร้อมปฏิบัติหน้าที่ในปีการศึกษาถัดไป โดยคณะกรรมการชุดเดิมที่อยู่ชั้นสูงสุดของโรงเรียน ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดำเนินการจัดการเลือกตั้ง ตามกระบวนการเลือกตั้ง หัวหน้าพรรคที่ได้รับการเลือกตั้ง จะได้รับแต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมการสภานักเรียน มีคณะกรรมการทั้งสิ้น สิบห้า คน และประกาศผลอย่างเป็นทางการในวันเดียวกัน หลังจากได้รับการเลือกตั้งแล้ว ได้กำหนดบทบาทหน้าที่ ตามโครงสร้างการบริหารงานของสภานักเรียน แบ่งเป็น สิบ กลุ่มคุณธรรมเด็กดี คละกันตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ตามระเบียบของสภานักเรียน ได้บูรณาการกิจกรรมสภานักเรียนกับการจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสม เช่น กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ English Today ASEAN Today กิจกรรมบุคลิกดีที่ห้องตัดผม บริการตัดผมชายและหญิงในวันพฤหัสบดี กับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานและเทคโนโลยี กิจกรรมสวนสมุนไพรพันไม้พื้นเมือง กับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เรียนธรรมศึกษาวันอาทิตย์ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กิจกรรมการออมทรัพย์นักเรียน กับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ฟันสวยสุขภาพดี กับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา เป็นต้น ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว คณะกรรมการสภานักเรียนเป็นผู้นำปฏิบัติได้เป็นอย่างดี มีการวางแผนกำหนดกรอบของกิจกรรมตามปฏิทินการปฏิบัติงาน โดยความร่วมมือของทุกฝ่าย ประเมินผลและรายงานผลทุกครั้ง กิจกรรมส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย ด้านคารวธรรม เช่น กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทายยามเช้า ด้านสามัคคีธรรม เช่น กิจกรรมพิทักษ์รักความสะอาด และกิจกรรมรวมพลังสร้างนิสัยรักการอ่าน ด้านปัญญาธรรม เช่น การประชุมคณะกรรมการสภานักเรียนในวันจันทร์ เป็นต้น หลากหลายกิจกรรมที่สภานักเรียนได้ขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หนุ่มเตราะกราวกับสาวพอเพียง เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี การส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน สภานักเรียนได้ดำเนินกิจกรรมที่สอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ได้อย่างชัดเจน ครบถ้วน ได้แก่ รักชาติศาสน์กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ มีความกตัญญู และมีความสามัคคีในหมู่คณะ สภานักเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมสิทธิเด็กทั้งสี่ประการ ได้แก่ สิทธิที่จะมีชีวิต เช่น กิจกรรมเพื่อนพึ่งพาอาสายามเจ็บป่วย สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง เช่น กิจกรรมครูอนุบาลอาสา สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา เช่น การประชุม การอบรม การเข้าค่ายวิชาการ เป็นต้น และสิทธิที่จะมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในโอกาสต่างๆ การส่งเสริมความเป็นพลโลก และการเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เช่น กลุ่มคุณธรรมเด็กดีทั้งสิบกลุ่ม เป็นการจำลองสถานการณ์จริงของสังคมได้เป็นอย่างดี กิจกรรมฐานการเรียนรู้อาเซียน การเข้าค่ายลูกเสืออาเซียน และการแสดงชุดอาเซียนของสภานักเรียน ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งผู้นำในระดับต่างๆ สภานักเรียนมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการรณรงค์และสนับสนุนการเลือกตั้งอย่างจริงจัง เช่น เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งสภาเด็กและเยาวชนตำบลจระเข้มาก ร่วมสังเกตการณ์การเลือกตั้ง ณ หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านของตน การเขียนแผ่นป้าย ใบเชิญชวน ให้ผู้ปกครองไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง สภานักเรียนได้ดำเนินกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาลทั้งหกประการ ได้แก่ หลักนิติธรรม เช่น กิจกรรมธงเกียรติยศประจำวัน หลักความรับผิดชอบ การปฏิบัติหน้าที่ของตนได้อย่างถูกต้องเหมาะสม หลักคุณธรรม เช่น การร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา หลักความโปร่งใส เช่น การตรวจสอบข้อมูลต่างๆ หลักการมีส่วนร่วม เช่น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนในวันพระ และหลักความคุ้มค่า เช่น ธนาคารพันไม้ใช้ถุงนม เต็นท์ลูกเสือจากถุงนม ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น ถนนยางพารา สวนสมุนไพรพันไม้พื้นเมือง โครงการปลูกหญ้าแฝกตามแนวพระราชดำริโดยสภานักเรียน เป็นต้น สภานักเรียนได้ประเมินผล และรายงานผลทุกกิจกรรมด้วยแบบประเมินวิถีประชาธิปไตย และเอกสารสภานักเรียนหมายเลขหนึ่งถึงยี่สิบ ให้กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ ได้กำหนดแผนการทำงานตามเครือข่ายโครงสร้างของสภานักเรียน สี่ เครือข่าย ได้แก่ เครือข่ายกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายครู เครือข่ายผู้ปกครอง และเครือข่ายสภานักเรียน ปฏิบัติกิจกรรมตามปฏิทิน มีการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ผลงานของสภานักเรียนร่วมกัน กำหนดการทำงานให้การสนับสนุนกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียน ภาครัฐและเอกชน เช่น เครือข่ายสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ ให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมประชาธิปไตย ได้รับองค์ความรู้จากศิษย์เก่าสภานักเรียนรุ่นพี่ เอกสารที่เกี่ยวข้อง และกาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ให้การสนับสนุนงบประมาณ สภานักเรียนได้รับงบประมาณสนับสนุนปัจจัยต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการดำเนินกิจกรรมของสภานักเรียน เช่น กองบุญข้าวเปลือกวันพ่อ ลานกีฬาต้านยาเสพติด และปัจจัยต่างๆอีกเป็นจำนวนมาก องค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้มาก ให้การสนับสนุนงบประมาณและเอกสารการเลือกตั้งเป็นประจำ ได้ดำเนินการประเมินสรุปผล สำรวจความคิดเห็นของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่น เว็บไซต์ของสพท.
เฟซบุ๊ก เครือข่ายครูสภานักเรียนสพฐ สภาโอเบก สองพันสิบสี่ และ ยูทูบ เป็นต้น จากการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ และมีความยั่งยืน จนได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับประเทศ ประเภทประถมศึกษา ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นแหล่งเรียนรู้และศูนย์เครือข่ายสภานักเรียน ขับเคลื่อนค่านิยมหลัก สิบสอง ประการของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ มีกิจกรรมคืนความสุขให้ชุมชน ดนตรีอากาสมอของสภานักเรียน และมีผู้มาศึกษาดูงานทั่วภูมิภาคอย่างสม่ำเสมอ นำเสนอผลงานในโอกาสต่างๆ เช่น การประชุมผู้บริหารสถานศึกษา เป็นวิทยากรอบรม ความเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ให้แก่คณะครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และได้รับการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ในวารสารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ด้วยพลังแห่งความเพียร สู่ต้นแบบสภานักเรียนอย่างภาคภูมิ